โอ๊ยจักรจีจักรจีจักรจีโอ๊ยอย่ากัดตรงนั้นโอ๊ยโอ๊ยมันโดนมิจีมันโดนมิจีโอ๊ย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 อย่ากัดตรงนั้นมิจีเออเออเออก็ยังว่ามันถึงมิจีโอ๊ยลูกอีหานี่คือเล่นแห้งแท้อย่าไปกัดมันโอ๊ยจักรจีจักรจีอ้ายอ้ายอ้าย
สวัสดีครับพี่พี่ๆวุ่นวาย สตอรี่ Channel นะจ๊ะ
ว้าว
พอเริ่มโตขึ้นมาหน่อยก็เริ่มติดขนแล้วนะจ๊ะสำหรับบ้องขนของเรานะอุ้ยเอาใหม่นะฮะเปลี่ยนชื่อชื่อเล่นเปลี่ยน <laughs> ทำไมวุ่นวายสตอรี่จะทำไมเรียกมันว่าวันนี้เรียกว่าอันนี้นี่วันนี้เรียกว่าดักแด้หลังจากเริ่มโตขึ้นไอ้เจ้าดักแด้ก็เริ่มติดขนมากขึ้น <laughs> อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปเลยว่าติดแบ่งแบงเข้าให้แล้วนะถึงแม้แบ่งแบงจะไม่ค่อยอยู่บ้านมันก็ยังไปติดมันติดทุกคนแต่ไม่ติดฉัน <laughs> อยากจะกรี๊ดให้มันถึงเชียงใหม่ฉันไปรับแกมาจากเชียงใหม่นะทำไมแกไม่ติดฉัน <laughs> นี่เริ่มจะเดินตามรอยพี่เขาสากแล้วใช่ไหมที่ทุกคนจับได้ยกเว้นพ่อที่จับไม่ได้โอ้ยหัวจะปวด <laughs> ฉันผิดอะไรฉันไม่น่ารักตรงไหน <laughs> ทำไมลุงเก่งไม่น่ารักหรอ
ไม่น่ารักหรอคะ
ผมหอมเช้าเย็นเลยนะเช้าก็หอมเย็นก็หอมกลางวันก็หอมก่อนนอนก็หอมทั้งหยอกทั้งหอมหรือว่าพ่อหยอกพ่อหอมเกินไปว่าน้องเลยรำคาญโอ้ยกูสิให้ฮักหลายลูกกับบ่ฮักผมขนาดแบ่งแบงไม่เล่นด้วยยังเดินผ่านเก่งๆ <laughs> เรียกตัวเองว่าเก่งๆแต่ทำไมที่พี่ๆยังเรียกว่าแบ่งแบงได้เลยทำไมมันจะเป็นเก่งๆไม่ได้น้องยังเดินผ่านเก่งๆไปหายงยงเลย <laughs> เริ่มเห็นแววอนาคตแล้วนะว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นตามรอยเขาสากแท้ๆเป็นอย่างว่าเป็นอย่างคือบ่หักผมทั้งที่ผมหักเขามากไม่ทำไมทุกคนจับได้ฉันจับไม่ได้แม่ฉันอุ้มมันจุ๊บจมูกแม่ฉันแต่พอฉันอุ้มมันแงบอะไร <laughs> แล้วไม่ได้เป็นแค่ดักแด้ตัวเดียวด้วยนะอีหนอนบ้องก็ดันเป็นด้วยสมบัติผัดกันชมเรื่องไงแกนั่งรอให้แม่ฉันอุ้มทีละตัวทีละตัวเนี่ยนะ <laughs> ทำไมเธอไม่ให้ฉันจับทำไมพวกแกไม่ทำแบบนี้กับฉันบ้างฉันคือพ่อแกนะฉันไปรับแกมาจากเชียงใหม่ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขา <laughs> รู้เลยอนาคตอะสมบัติยายอะไม่ตกเป็นของผมแล้วไม่เข้าเดียวก็บ้งขนหรือไอ้ไอ้เจ้าดักแด้นี่แหละ <laughs> ชีวิตกูหมาหัวเดา
ยายจ๋าอุ้มหน่อยอุ้มหนูหน่อยนะยายนะยายอุ้มอุ้มอ๋อหนูอยากอ๋อจะจะไปล้มล้มยายอุ้มหนูหน่อยหนูอยากโดนยายอุ้มตอนนี้หนูได้กินหัวเน่าของพ่อเก่งแล้วยี่สูงสูงหนูรักยายนะคะ
แต่แล้วเวลาความสุขของแกก็หมดลงเมื่อเขาสวยต้องเข้ามาห้ามกลางคันว่าแกจะอ้อนเกินหน้าเกินตาแบบนี้ไม่ได้สงสัยเขาสวยจะสงสารลุงเก่งเพราะว่าหัวเน่ามันเหม็นมากเกินไปเขาสวยเลยต้องบอกว่า
มาลักหนูแน่หนูกลับเป็นครอบครัวนี่เดี๋ยวสิไปเลยตีน้อยๆสองตัวนั่นตีห่วย
ยายก็รัก <laughs> เสียงยายย่องแหม จะบอกเสียงยายยงอ่ะมันทำไม่ได้อ่ะยายก็รักยายยาย แม่แม่มันลงเสียงไงเนี่ย
อย่ามายุ่งกับกู
จบแล้ว แม่ยังไม่รักผมเลยอ่ะ
โอ้ยหมอนสูงไงปันใดกะสิมาหมุนเนาะอีแม่เอ้ย อันเล็กอันเล็ก หนุนลงหนุนลงไม่ต้องมอง อืมขี่คอ อืม
เวลายายยงอยู่กับคนสวยน่ะยายยงดูมีความสุขมากกว่าอยู่กับลุงเก่งอีกเด้สมน้ำหน้าไปเซ็กับไปโลดสำหรับมื้อนี้เด้อพี่ๆเนาะ
เอาต้องปิดเสียงไม่ขอตัวเล็กอ๋อมันน่าตัวเล็กเอาใหม่
สำหรับวันนี้เขาจะ
หาเสียงไอ้ตัวเล็กยังไม่ได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับพี่ๆอย่าลืมไลค์แชร์ subscribe วุ่นวาย สตอรี่แล้วเรากลับมาเจอความน่ารักใน อี พี ถัดไปบ๊ายบายนะ จุ๊บๆนะทุกคนนะ I love you นะข้าวสวยจุ๊บๆ
อืม รักรักรัก